แล้วนะครับมาถึงตัวไส้บ้างครับไส้ของแฮมเบอร์เกอร์เจ้าก้อนเนื้อเนี่ยครับเขามีศัพท์เรียกว่า patty ครับสูตรดั้งเดิมเลยนะครับ patty เนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อวัวล้วนๆอย่างเดียวซึ่งเจ้าเนื้อวัวตัวนี้นะครับจะต้องมีสัดส่วนของไขมันอยู่ที่ประมาณ 20-30% นะครับส่วนที่เขานิยมใช้เรียกว่า chuck นั่นหมายถึงประมาณสันไหล่นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัว patty แบบดั้งเดิมส่วนประกอบของ patty สูตรนี้นะครับซึ่งผมเรียกว่า all beef patty หรือว่าตัวเบอร์เกอร์เนื้อล้วนๆเนี่ยนะครับมีแค่อย่างเดียวเองนั่นก็คือเนื้อวัวบด 400 กรัมครับเอาละครับสำหรับเนื้อวัวบด 400 กรัมเนี่ยนะฮะเราจะทำออกมาให้ได้เบอร์เกอร์ทั้งหมด 4 ชิ้นคือต้องบอกว่าตัว patty เนี่ยนะครับน้ำหนักก็แล้วแต่ที่เราต้องการเลยถ้าเกิดเราต้องการทำชิ้นเล็กก็อาจจะสักประมาณ 80 กรัมก็ได้ถ้าเกิดเราต้องการชิ้นใหญ่หน่อยเราก็ทำสักประมาณ 120 กรัมก็ได้วันนี้เราทำไซส์กลางๆนะครับแน่นอนนะฮะเวลาที่เราจะ shape เขาเป็นก้อนเนี่ยครับเราต้องมีน้ำอุ่นครับผมเพื่อไม่ให้เขาติดมือครับข้อสำคัญนะครับเนื้อวัวก่อนที่เราจะเอามาขึ้นรูปเนี่ยนะครับควรออกมาจากตู้เย็นเย็นจัดๆครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนอากาศที่ร้อนเนี่ยจะทำให้ไขมันจากตัวเนื้อสัตว์เนี่ยออกมาข้างนอกนะครับพอมาข้างนอกก็จะทำให้ตัว patty ของเราเนี่ยค่อนข้างนิ่มได้นะครับมีกระดาษไขครับเวลาที่เราปั้นเสร็จเนี่ยเราวางบนกระดาษไขเราจะได้ทำงานได้ง่ายนะครับเกลือเราจะไม่ใส่ลงในเนื้อบดของเรานะครับเพราะว่าเกลือเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยากับเจ้าตัวเนื้อบดเขาจะไปดูดน้ำออกนะครับจะทำให้เนื้อสัมผัสออกมาคล้ายๆกับไส้กรอกซึ่ง เป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการนะครับเอาละครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเนื้อมาชั่งบนตาชั่งนะครับ100 กรัมครับผม พอเราได้100 กรัมแล้วนะครับทั้งสองมือเนี่ยครับน้ำบางๆพอนะฮะ นวดเขานิดหนึ่งนะครับผม วางลงบนกระดาษไขนะครับแล้วก็กดให้แบนลง โอเคเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อมานะฮะเรานิ้วโป้งเนี่ยครับ แตะน้ำบางๆนะครับกดลงไปตรงกลางตัวเนื้อครับให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยครับมีลักษณะบุ๋มตรงกลาง รอยบุ๋มของเนื้อเนี่ยครับจะทำให้เวลาที่เราเอาเนื้อไปปรุงให้สุกหรือเวลาที่เราย่างเนี่ยนะครับตัวเนื้อของเราเนี่ยจะไม่มีลักษณะพองตรงกลางนะครับเนื้อจะเรียบเท่ากันดีเอาละครับผมจะทำซ้ำนะครับสูตรนี้ก็ ชิ้นละ100 กรัมใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะได้ทั้งหมด4ชิ้นครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถทำล่วงหน้าไว้ได้แต่เมื่อทำเสร็จแล้วรีบนำกลับไปแช่ตู้เย็นทันทีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไขมันของเราจะละลายนะครับและนี่ก็คือ patty แบบที่มีเนื้อล้วนหรือผมเรียกว่า all beef patty นั่นเองครับ เอาละครับหลังจากเราได้ตัว all beef patty แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันให้เป็น Classic American Cheeseburger ครับผมใช้กระทะนะฮะตั้งให้ร้อนดีใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราใช้กระทะเหล็กนะครับแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมก็เลือกใช้จะเป็น non-stick หรือจะเป็นกระทะสเตนเลสอะไรได้หมดนะครับเราไม่มีเกลืออยู่ในตัว patty ของเรานะครับแต่เราจะมาใส่ตอนนี้ครับเกลือเนี่ยเขาจะช่วยทำให้ผิวของเบอร์เกอร์เนี่ยมีลักษณะกรอบนะครับการย่างนะครับเราจะเอาด้านที่มีรอยบุ๋มลงก่อนครับนี่ฮะแบบนี้สำหรับตัวที่เป็น patty ตัวที่เป็น all beef เนี่ยนะครับเราสามารถรับประทานแบบ medium rare จะ medium อะไรได้หมดนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อล้วนนะฮะ แล้วละเขาจะมีหลายทฤษฎีนะครับบางทฤษฎีก็บอกว่าเราไม่ควรพลิกเบอร์เกอร์ไปมาบางทฤษฎีก็บอกว่าการพลิกไปมาเนี่ยทำให้ความร้อนกระจายทั่วดีสำหรับผมผมคิดว่าการพลิกไปมาไม่มีปัญหานะครับเราสามารถพลิกไปมาได้เป็นระยะระยะครับ เอาละระหว่างที่ตัวเบอร์เกอร์ของเราอยู่บนนี้นะครับเราจะมาเตรียมขนมปังครับหั่นด้านบนจะสูงกว่าด้านล่างเล็กน้อยครับ พยายามหั่นให้ขนานกับพื้นนะครับทาเนยให้ทั่วขนมปังครับการทาเนยเนี่ยนะครับนอกจากให้รสชาติที่ดีแล้วเนี่ยเนยยังช่วยผนึกพื้นผิวบนเนื้อขนมปังนะครับเวลาที่เราใส่ซอสลงไปเนี่ยซอสเขาจะไม่ซึมเข้าไปทำให้ขนมปังของเราแฉะนะครับ จะสังเกตนิดนึงนะครับเวลาที่ย่างเนื้อเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับก็คือการไปกดเนื้อนะครับเพราะว่ายิ่งกดเนี่ยน้ำข้างในจะยิ่งออกจะทำให้เนื้อของเราแห้งนะครับวิธีการทดสอบนะครับว่าเนื้อสุกดีแล้วหรือยังเราลองเนี่ยครับดันๆนะครับ น้ำเขาจะออกมาเห็นไหมครับถ้าเกิดเราไปดันเขาแรงเกินไป สำหรับผมนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ ตักออกมาไว้ก่อนครับ นำขนมปังลงไปจี่นิดนึงครับ แล้วล่ะครับการใส่ซอสนะครับเป็นเทคนิคเลยฮะเราจะใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยลงไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยมัสตาร์ดครับ ผักดองครับผม ส่วนมากก็จะเป็นประมาณอารมณ์ประมาณแตงกวาดองนะครับ ตามด้วยตัว patty ของเราครับ ชีสครับผม มะเขือเทศครับผม หลังจากมะเขือเทศนะครับเราก็จะต่อด้วยผักใบเขียวนะฮะสำหรับชิ้นนี้นะฮะผมเลือกใส่เป็น ผักคอสง่ายๆแล้วกันครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะตามด้วยหอมวันนี้เราจะใช้หอมสเปนนะครับแต่ปกติแล้วคุณผู้ชมก็สามารถใช้หอมใหญ่บ้านเราก็ได้หรือว่าจะทำเป็นเหมือน caramelized onion เป็นหอมผัดก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่เราปิดด้วยตัวขนมปังนะฮะก็จะเป็น trick ง่ายๆครับเขาจะใส่มายองเนสเล็กน้อยครับคือเจ้าตัวมายองเนสเนี่ยก็จะช่วยทำให้ ขนมปังของเราเกาะกับด้านบนได้ดีนะครับแล้วก็แปะไปด้านบนนี่แหละครับ ปักธงให้รู้ที่มาที่ไปเล็กน้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับโหน่าทานมากๆแล้วนี่ก็คือหน้าตาของ Classic American Cheeseburger ครับ